สวัสดีน้องๆ วันนี้ผมมี แร่มาให้น้องๆดู ผู้ที่นิยมแร่ผู้ที่นิยมหินนะครับ วันนี้ผมมีแร่มาจาก 14 นาฬิกาของประเทศไทยนะฮะ <coughs> มันเป็นจำพวกทรายดำ นี่นะครับ นี่คือทรายดำนะฮะ นี่ครับ ทรายดำนี้มันจะประกอบด้วย มีทั้งหมดนั่นแหละฮะ <laughs> ตั้งแต่ทองคำเป็นต้นมา โลหะทั้งหมดมีอยู่ในทรายดำ ทีนี้ผมจะ เอาเหล็กเอา โลหะที่เราไม่ต้องการออก เบื้องต้นนี่ผมจะไปล้างน้ำ แล้วเอา แม่เหล็กดูดเหล็กดูดเอาแมงกานีสออกก่อนนะฮะเอามันออกไปก่อนแล้วผมจะเอามันไปคั่ว นะฮะโอเคไปดูกันน้องๆ วันนี้พาน้องๆมาดูสินแร่ที่มันเป็นทรายดำนะครับ ทรายดำเนี่ย มันประกอบไปด้วยแร่ธาตุหลายๆอย่างครับตั้งแต่ทองคำ เป็นต้นมานะฮะจนถึงเหล็กและก็แมงกานีสนะฮะ แต่เรา ข้องใจเหล็กกับแมงกานีสเราจะเอามันออกก่อนจะทำการสกัดด้วยกรดนะครับอันนี้คือกรรมวิธีที่จะใช้กรด นะฮะ ถ้ามัน มีเหล็กก็ใช้แม่เหล็กดูดเหล็กออกก่อนครับไม่ผิดกติกาแล้วค่อยมาไล่กระบวนการทางเคมี เช่นกรด ถ้าจะทำกรดก็ต้องใช้กรดครับเดี๋ยวผมจะเผาให้มัน ไหม้ให้มันเกรียมก่อนนะฮะเพื่อให้ โมเลกุลของธาตุต่างๆที่มันเกาะยึดอยู่กับเหล็กให้มันแยกกันออกมานะฮะเราจะให้เพื่อนๆดูนะครับ หลังจากเอามาคั่ว ในเตานะฮะในกระทะ สิ่งที่มันโผล่มาเห็นคือ ฝุ่นสีขาวมันถูกไหม้ไป ของพวกนี้ไม่มีราคาหรอกครับไม่รู้แร่ธาตุ อะไรหรือว่ามันเป็น rare earth หรือเปล่าไม่รู้ต้องเอาเข้าแลบฮะเข้าแลบไป test ดู ครับ โอเคเพื่อนๆ หลังจากเราเผาเสร็จแล้ว เราเผาแร่เสร็จแล้วนะครับ ผมก็เอามันมาต้ม นี่ฮะ ต้มด้วยกรดซัลฟูริกนะครับผมจะต้มมันไปอย่างเงี้ย30 ชั่วโมง ดูมันละอุอย่างบ้าคลั่งนะฮะยิ่งกว่านรก มันเดือดน่าดูนะฮะอันนี้คือใส่กรดซัลฟิวริกนะครับ โอเคครับน้องๆแล้วค่อยมาดูกันต่อนะครับ